แหลก สวัสดีครับ อะไรวะ พูดอะไรวะ ไม่มีอะไรจะพูด สวัสดีฮะ รายการ PB ฮะ รายการ PB ฮะเกม PB ฮะ เจอกับแคทอามิตี้นะ วันนี้ผมจะมา อะไรวะ ทำอะไรวะ ลืม อ๋อ จะมาสอนการปาระเบิดนะฮะ ให้มันลงตามจุดต่างๆในแมปลักวิวเนี่ยฮะ นี่คือทีมงานผมฮะ คนแรกชื่อ อะไร หน้ากากเสือ เอ้ย ไม่ใช่ฮะ อะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออกฮะ อย่านิ่งๆดิ King Devil ฮันนอนี่อะไรไม่รู้จักฮะ นี่อะไร อะไรสตาร์เมาเทนอะไรไม่รู้จักกันนะ เราไปเข้าสาระกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ เริ่มจากการปาให้มาลงตรงนี้นะฮะ อะไรอะตรงจุดนี้นะฮะ ที่มันไอพวกทีมแดงมันจะวิ่งแห่กันมานะฮะ เดี๋ยวต้องไปปาจากตรงแท่นนะฮะ พี่บอส ให้อะไรนะ คุณสตาร์บัคให้คุณอยู่ตรงนี้ให้โดนระเบิดผมนะฮะ ให้ตายนะฮะ โอเคครับ ไปทำการปาระเบิดก่อนนะฮะ การปาระเบิดให้ไปลงตรงจุดเมื่อกี้ให้ทำการอยู่ตรงแท่นแล้วเดินลงไปจากกระไดบันไดแรกลงมาหนึ่งขั้นแล้วกด F นะฮะ ให้ทำการยืนปาโดยเล็งไปตรงนี้ ทำการยืนปานะฮะ จากจุดเมื่อกี้ที่เราปาตรงนี้ที่ไปลงตรงนู้นนะเราจะใช้วิธีปาย้อนกลับมาตรงนี้นะฮะ ตรงหลังแท่นนะฮะว่าอยู่ตรงนี้ ผมจะไปทำการปานะฮะ การปาให้ไปลงตรงแท่นนะครับ ให้คุณยืนกับเสาเนี่ยให้ขนานกับเสาแล้วกด F แล้วเห็นง่ายๆคือยิงขอบประตูขึ้นไปนะฮะ แล้วทำการยืนปา โอเคครับ จุดต่อไปก็คือการปาให้มาลงตรงนี้นะฮะ ตรงบีบัคเนี่ยตรงที่สตาร์บัคเขาฟังอยู่นะฮะ เอานะฮะ เดี๋ยวผมจะไปทำการปานะครับ การปานะฮะให้ยืนติดกับขอบตรงนี้นะฮะ ตรงเข้าบีบนนะฮะ เดินติดแล้วกดอะไรก็ได้นะหันมา แล้วมาตรงนี้นะ จะเห็นรูปตัววีฮะ ตัววี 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 ให้ทำการเล็งไปตรงกลางตัววีนะ แล้วทำการ กระโดดปา โอเคครับ เอาละครับเรามาต่อกันที่จุดต่อไปนะฮะผมจะทำการปาระเบิดให้มาลงแถวๆนี้คือไอ้พวกที่ชอบตำรวจที่ชอบดักเอามีดหลุยนะมีดหลอยฮะแถวๆนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้ ให้ทำการอยู่ในห้องสมุดเนี่ยนะฮะห้องสมุด แล้วให้ทำการเอาเส้นนี้เป็นหลักนะครับ เอ้ยเดินตามเส้นไปฮะ นั่งดีกว่านะฮะเดี๋ยวแม่งไม่ตรง แล้วปรับให้มันตรงกันนะฮะอย่าให้เบี้ยวแล้วก็ ให้ทำการอะไรวะ นั่งมั้ง <laughs> พี่บอสตรงนี้เรานั่งหรือเรายืนวะ ฮะ ตรงห้องสมุดที่จะปาไปลงกระจกอะนั่งหรือยืน เอานะเราจะลองปากันไปนะ ไปแล้ว โอเคครับ ต่อไปจะให้ปลามาลงตรงบีบนนะฮะจากในฐานของเรานะฮะให้มาลงแถวๆนี้นะตรงที่สตาร์บัคเขาฟันนะฮะเดี๋ยวจะไปที่ฐานนะฮะ จากตรงเมื่อกี้ที่อะไรจะปาไปบีบนนะฮะให้ ยืนติดกับร่องหน้าต่างฐานทีมแดงอย่างนี้นะฮะ แล้วกด F แล้วให้ทำการยังไงง่ายๆของผมก็คือ ส่วนใหญ่เห็นเขาเล็งไปตรงตัว V นะฮะเพราะตัว V มันจะไปตกแถวกระไดสามแยกบนนะฮะนี่ของผมเป็นแบบนี้ ให้อย่างนี้อย่างนี้ลากมันไปประจบกันแถวๆนี้ให้กระจกแหลมนี่กระจกแหลมนี่ประมาณนี้ฮะแล้วก็กระโดดปา โอเคครับ ต่อไปเป็นจุดของกระไดกลางนะฮะที่จะขึ้นบีบนนะฮะกระไดกลางสามแยกฮะผมจะอะไรปาให้มาลงตรงที่คนมันชอบมาดักยิงตรงยาวนะฮะ อวบโยกด้วย โยกให้โดนระเบิด ตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปลองปานะฮะ เติมสุดกัน น่าโยกนิดหน่อยก็พอ ให้ทำการเดินติดมุมขอบกระจกที่มีหนังสือล้มนะฮะแล้วก็ เงยขึ้นไปแล้วจะเห็นกระจกอันเล็กๆนะฮะ ให้อะไรเล็งที่กระจกบานเล็กๆแล้วฮะแล้วก็ขึ้นมาสักนิด ประมาณพอสมควรแล้วก็กระโดดปาฮะ มันจะไปลงตรง แถวนั้นพอดีครับ เยี่ยม ไปที่จุดต่อไปกันนะจุดต่อไปคือตรงนี้ครับ เฮ้ยคุณมานี่คุณ มานี่ ตรงที่ไอ้พวกอะไรพวกตำรวจมันอยู่ตรงบีบักมันจะวิ่งมาดักตรงยาวนะที่คอยเฮ้ยอย่าบัง อย่างนี้นะที่คอยดักยิงไอ้พวกมานะฮะผมจะทำการปาลงแถวนี้นะฮะไอ้พวกดักนะนั่นแหละ ยกยิงเอาละ การปาระเบิดก็ตรงนี้นะง่ายๆให้มันยืนติดมุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ติดแค่ติดมุมนะฮะแล้วก็ เล็งไปทางอะไรวะ ดีกับปัญหาทางเทคนิคนี่แหละนะกูลืมนะ ลืมไม่รู้ว่าต้องปาลงตรงไหนนี้ก็ ยืมสไลด์เพื่อนนะฮะนี่อักผมนะให้อ๋อเข้าเรื่องนะให้อะไรนั่งปลานะทำการนั่งปลาแล้วเล็งไปตรงนี้ครับกระจกเนี่ยฮะ แล้วก็ลากเป้าขึ้นมาตรงดำๆนะฮะ แล้วทำการนั่งปลาธรรมดานะฮะ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นจุดตรงนี้นะครับที่จะมาจากที่ผมปามานี้แล้วลงนะฮะให้เปลี่ยนมา มันจะมาดักตรงนี้นะครับที่มันชอบโผล่มาโผล่หัวนะจะทำการปามาลงแถวนี้นะฮะโอเคครับจะไปเริ่มปานะฮะ การปาจะให้ไปลงตรงนั้นนะครับให้ยืนติดนะฮะแล้วอะไรอะไรวะ ให้ย้ายเห็นขอบต่างข้างบนนะให้เห็นแค่ อะไรตรงนี้ก็พอนะแล้วทำการเล็งตรงนี้มั้ง ลองปาดูนะ ตรงนี้ก็มั่วนะแล้วก็นั่งปาแล้วก็ปาแล้ว โอเคครับ ต่อไปเราจะเป็นจุดตรงนี้นะที่พวกอะไร snipe มันชอบพวก Barrett นะฮะพวก snipe มันชอบยิงมาจาก B ทางจาก B บนแล้วจะปาให้มาตกแถวนี้นะ แถวนี้นะฮะ ครับผมเดี๋ยวไปดูจุดนะฮะ การที่จะปาให้ไปลงตรง B ลึกที่ snipe มันแอบอยู่นะฮะให้ทำการเดินให้ตรงกับไอ้ตรงนี้นะฮะแป้งแป้งแป้งนะฮะ แล้วก็เดินติดกำแพงครับ ปึ๊ก อย่าให้ไปนะอย่าให้ไป โอเคฮะแล้วทำการ อะไรวะนั่งมั้งจำไม่ผิด แล้วเล็งทางนี่นะจะเห็นขอบนะฮะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ขอบนี้ขอบนี้ขอบกระจก แล้วทำการ แป๊บนึงนะครับ โทษทีนะที่ผิดพลาดทางเล็กน้อยคือกูจำไม่ได้นะว่าต้องยังไงบ้าง ถ้าต่อคือเล็งตรงนี้แล้วทำการ ยืนปามั้ง มันจะไปลงนั้นพอดีครับบีลึก ไปยืนตรงนู้นดิ เหลือลูกหนึ่ง โทษนะเมื่อกี้ผมผิดพลาดว่ากูลืมนะกูจำมาเป็นสิบจุดนะฮะ บอกกูจะจำได้ครบนี่จะจำได้วันนี้จะซ้อมได้วันนี้เองนะจะรอโทษนะฮะขอให้เป็นปลาตรงนี้ใหม่นะฮะโทษครับผม เหมือนเดิมนะไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะยืนติดกำแพงเลยฮะ แปะแปะ เช็คยิงเช็คความแน่ใจว่าตรงนะฮะแล้วก็ ให้ตรงนี้นะฮะให้ทำการต้องนั่งปลานะฮะแล้วเล็งตรงขอบน้ำตาลนะฮะออกมานิดนึง แล้วปลาไปแล้ว